ย่าดูหน่อยเป็นไง ดาบสองเล่มนี้ เก่าแก่มากเลยล่ะ ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า ลุยแล้วนะ อยู่ด้วยกันก่อน อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า บุกทะลวง <laughs> ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
Mega kill.
วอนหาเรื่องเองนะ ความรู้สึกนี่มัน
Executed.
คุ้นๆจังเลย สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ข้างบนนี้ เสร็จฉันละ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด รวมกันเราอยู่ มีอะไรก็ว่ามาเลย ฉันไม่อยากเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ